ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับToomTam
ครับ ฝนตกมาแล้วนะครับ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่านะฮะ คิดถึงคนที่จูงมือกัน คิดถึงคนที่มองตากัน คิดถึงยามที่หลับฝัน มีเธอและฉันในอ้อมแขนกัน เปิดเพลงรักก็คิดถึงเมื่อตอนฟังด้วยกัน เธอคนนั้น ที่แสนจะงดงามในหัวใจ แต่รู้ไหม มันน่าเสียดายเมื่อเธอนั้นไม่มีอยู่จริงข้างข้างกาย ก็ได้แต่คิดถึงคนที่ยังไม่เคยเจอ และยังไม่เคยรู้จัก คงได้เพียงแต่ตามหา หรือหวังไปคนเดียวว่า เธอเองก็คงค้นหาฉันเช่นกัน ได้แต่หวังสักวันคงได้พบกัน ฉันอยากพบเธอ ยังคงรอทุกวันเรื่อยไป พบเจอใครมากมายเท่าไร ก็ไม่เคยจะหยุดเหงา แค่คอยแต่เขาที่คิดถึงอยู่ โอ้ คนที่รักและพร้อมทำเพื่อกันทุกอย่างคนที่ฉัน เฝ้าคิดถึงเพียงเธอ แต่สุดท้าย ได้แต่เสียดายเมื่อเธอนั้นยังเป็นแค่จินตนาการก็ได้แต่คิดถึงคนที่ยังไม่เคยเจอ และยังไม่เคยรู้จัก โอ้ ได้เพียงแต่ตามหา และหวังไปคนเดียวว่า เธอเองก็คงค้นหาฉันเช่นกัน ได้แต่หวังสักวันคงได้พบกัน ฉันอยากพบเธอ ก็ได้แต่คิดถึง คนที่ยังไม่เคยเจอและยังไม่เคยรู้จัก ได้เพียงแต่ตามหา และหวังไปคนเดียวว่า เธอเองก็คงค้นหาที่เจอกัน ได้แต่หวังสักวัน คงได้พบกัน ฉันอยากพบเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ ต่ออีกเพลงดีกว่านะฮะ ไปฟังเพลงที่สองกันเลยดีกว่าครับ ว่าไง ใกล้จะหนาวแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักเพลงนี้เนี่ยนะฮะแนะนำไปซื้ออัลบั้มตูมตามนะครับผม ลมหนาวเดือนธันวาครับ ไม่เหงาก็ดีไปถ้าเกิดเหงาก็ทำใจก็ฉันไม่เคยเดือดร้อน แต่นั้นมันเมื่อก่อนฉันจะเจอบางคน เพิ่งรู้ว่าความสุขนั้นยิ่งสนุกถ้ามีใครมาร่วมแชร์ ฉันรู้กำลังผ่านเห็นรอยยิ้มบางคน มา กับวันวานแค่ผ่านแค่เลยไม่เคยจดจำเท่าไหร่ แต่เธอคนเดียวที่ฉันยังบอกหัวใจ จนเธอไม่กล้าสายตา ถ้าเธอนั้นคู่กับฉัน ถ้าเรานั้นรักกัน มันคือลมหนาวเดือนธันวาคือฟ้าที่มีดวงดาว อยากให้ไปกับฉัน ใจมันยังเหลือที่ว่าง อยากหาคนร่วมทางและรู้ว่าต้องเป็นเธอ ถึงแม้ไม่มีใครฉันไม่เป็นไร ฉันไม่เคยเลือนรอย ก็นั่นเป็นเมืองนอนที่ฉันจะเจอบางคน เอ้ยผิดกับวันวานที่ผ่านที่เลยไม่เคยจดจำเท่าไหร่ แต่เธอคนเดียวที่ฉันจะบอกหัวใจ จงเธอไม่คลาดสายตา ว่าไงแต่เธอนั้นคู่กับฉัน ถ้าเรานั้นรักกัน มันคือลมหนาวเดือนธันวากับฟ้าที่มีดวงดาว ก็อยากให้ไปกับฉัน ใจมันยังเหลือที่ว่าง อยากหาคนร่วมทางและรู้ว่าต้องเป็นเธอ เธอนั้นคู่กับฉันถ้าเรานั้นรักกัน มันคือลมหนาวเดือนธันวากับฟ้าที่มีดวงดาว อยากให้ไปกับฉัน ใจมันยังเหลือที่ว่าง อยากหาคนร่วมทางและรู้ว่าต้องเป็นเธอ อยากหาคนร่วมทางและรู้ว่าต้องเป็นเธอ เฮ้ ขอบคุณครับ เอาอะไรครับไหนใครอยู่ใครอยู่แถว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 นี้บ้างครับผม มาเที่ยวไหมครับ ถ้าห้างนี้เปิดแบบเต็มรูปแบบนี้จะมาไหมฮะ ถ้าเกิดมาเจอผมเนี่ยชวนผมเดินด้วยนะครับ <laughs> จริงไหมครับ <laughs> เอาอยู่บ้านเลยเหรอครับ ผมนอนผมนอนไม่ไม่ยากครับกินอยู่ไม่ยากครับผมมีพื้นที่เล็กๆหน้าห้องน้ำก็อยู่ได้ครับ <laughs> เออ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ทำไมดอกไม้มันสีสวยขนาดนี้ฮะเนี่ย <laughs> ขอบคุณครับ อ๋อ อะไรนะครับจะสั่งน้ำพริกใช่ไหมครับ จำเบอร์โทรได้หรือเปล่าครับ อ๋อจำเบอร์โทรได้ไหมครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทรสั่งคุณแม่ให้เลย อะไรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง สาม แปด แปด สั่งเลยสั่งเลยอร่อยจริงๆศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง สาม แปด แปดนะครับผม แหมใช้พื้นที่ขายของซะงั้น <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับ การร่วมสนุกของกันในวันนี้นะฮะเรายังไม่จากกันไปไหนครับเหลืออีกสองเพลงไปฟังเพลงต่อไปกันดีกว่าครับ เพลงนี้ก็มอบให้กับทุกๆคนที่ ท้อแท้นะครับที่เจอกับความมืดมนในชีวิตนะฮะ ผมเชื่อว่ายิ่งมืดมันยิ่งทำให้เห็นดาวครับผม มีอยู่แล้วแต่ก็ไม่เห็นเคยใส่ใจ ในตอนที่มีใคร เห็นเธอแค่ห่างตา เพิ่งเข้าใจ ในวันที่เสียใจเสียใจน้ำตา ไม่เหลือใครเลยมันเคยมาเป็นช่วงเวลาที่มืดมนเธอ เพราะเธอเป็นเหมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพราวๆชัดเจนสว่างไม่จางหายไป เฝ้ารอ แสงไฟมืดมิดลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่ายังเหลือใครยิ่งมืดเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน ไม่เจ็บช้ำก็คงไม่ซึ้งคำปลอบใจ ในวันที่ยืนไว้ แค่ใครจะสำคัญ ไม่เวว่าก็คงไม่สนคนข้างกันเพิ่งรู้ในวันที่ใจสั่นเป็นเธอเท่านั้นที่เป็นห่วงแต่กลับเป็นเธอที่เคียงข้างฉันยืนยันไม่ทิ้งไป ก็เพิ่งเข้าใจในวันที่เธอ จาก เธอ นั้นเป็นเสมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพลางพราว ชัดเจนสว่างไม่จางหายไปเฝ้ารอ แสงไฟมืดมิดลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจว่ายังเหลือใคร ยิ่งมืดเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน Oh, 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 oh,ยิ่งมืดเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน อะไรนะฮะ บอกผมก่อนว่าจะเอาไปทำอะไรครับ <laughs> มันสกปรกแล้วอะ จริงเหรอ ปกติผมไม่ให้ใครนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทิชชู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีขับออกจากร่างกาย ผมไม่อยากมอบสิ่งที่ไม่ดีให้กับทุกๆคนไป ได้ก็ไม่เป็นไรครับโอเค ขอบคุณมากครับอะไรนะ <laughs> จับหัวใจเลยดีไหม โอเคครับขอบคุณมากครับอีกสักเพลงแล้วกันครับ พูดไม่เก่งแต่รักหมดใจ เฮ้เฮ้เฮ้ขอมือหน่อยแล้วเฮ้ ทางของเขาล่ะ เฮ้ย วัยรุ่นฝั่งนี้มาขอมือแล้ว สาวกระโปรงเหียนวันนี้ไปเรียนแล้วบ่ไปฮอดโรงเรียนบ่นอหรือแม่นไปรอ ผู้บ่าว ขี่มอเตอร์ไซค์ กอดกันปานว่างูเขียวขอเงินแม่ใส่ลูกเดียวไอ้ายขึ้นน้ำเจ้า แค่นอ ระวังใจอย่าเฝ้าเป็นไปหลายต่างอายเหลือโตนพ่อแม่นางทั้งบ้านเพิ่นหาเงินส่ง ลำบากทั้งกายทั้งใจหวังพึ่งชมยงสาวเรียนมอคิ้วโกงอย่ามัวน้ำเล่น อย่างเดียว ระวังใจอย่าเฝ้ากันไปหลายต่างอายเหลือตนพ่อแม่นางทั้งบ้านบนหาเงินส่ง ลำบากทั้งกายทั้งใจหวังพึ่งโฉมยงสาวเรียนมอคิ้วโกงอย่ามัวน้ำเงิน อย่างเดียว สาวกระโปรงสั้นหนังสือบ่หัน ใส่หน้าพอตกแรงลงมาไอเห็นแต่พากันเที่ยว ขี่มอเตอร์ไซค์กอดกันปานว่างูเขียวขอเงินแม่ใส่ลูกเดียวไอขึ้นน้ำเจ้า แทนน้อ ขอมือไว้รุ่นหน่อยมา เย้ เฮ้เฮ้ ระวังใจอย่าฟ้าเอากันไปหลายต่างอายเหลือตนพ่อแม่นางทั้งบ้านปัญหาเงินส่ง ลำบากทั้งกายทั้งใจหวังพึ่งชมยงสาวเรียนมอคิ้วโกงอย่ามัวน้ำ อย่างเดียว สาวกระโปรงสั้นหนังสือบ่หันใส่หน้าพอตกแรงลงมาไอเห็นแต่พา กันเที่ยว ขี่มอเตอร์ไซค์กอดกันปานว่างูเขียวขอเงินแม่ใส่ลูกเดียวอายขึ้นน้ำเจ้า แทนน้อง ยกได้ไหมเฮ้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  ขอบคุณครับ เฮ้
ตูมตามเดอะสตาร์ฮะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกทีนึงแล้ว
เฮ้
อีกทีอีกทีเป็นไง
โอ๊ยตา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 ย หยุดหยุดหยุด คุณ เหงื่อแตกอย่างนี้ เรามีคนซับหน้าพิเศษมาขอเชิญสาวกระโปรงเหียนนะเชิญครับ
ผมรอซับหน้าคุณอยู่เลย
ซับหน่อยซับหน่อย ซับ
เหงื่อเหงื่อเยอะไปไหมคะเนี่ยอาบน้ำดีกว่าไหม
อาบน้ำดีกว่าไหม
เอออาบน้ำดีกว่าไหม นะฮะให้สาวกระโปรงเหียนมาเช็ดนะฮะ
สาวคนนี้เขามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
วันนี้เธอใส่ชุดในแนว earth tone นะฮะเป็นสีเบาๆ
เบาเหรอ
โอ๊ยนี่พี่เขาให้เอาเป็นพิธีอันนี้ซับจริงจังเชียวอ่า
เอามามา
ซับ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 คุณ คุณน้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณ
ครับผม สะสมมานานครับ
อะไรนะ
สะสมมานาน
สะสม
ครับผม
ทำไมถึงสะสมมานาน
ไม่ค่อยได้ปล่อยให้ไหลออกมาเท่าไหร่
ใช่ไหม นี่ไง
คือเรา
นี่แหละคนประเภทเดียวกัน
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
ใช่ไหม
ครับผม
นานๆออกกำลังกายทีทีนี้ก็แบบแตกใหญ่เลย
เหงื่อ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 ครับผม
ก็ใช่สิ นี่คุณเขาอุตส่าห์มาซับหน้าให้คุณแล้วนี่คุณขอบคุณก้มกราบที่รอบอกเธอ
กราบหน้าอก
ไม่เป็นไรขอน้ำพริกแม่น้อยก็พอแล้ว
ว้าว
เห็นไหมล่ะ
ขายของช่วยขายของ
วันนี้มาทำอะไรครับคุณพี่
ก็มาเชียร์ToomTam กับพี่ฮั่นเนี่ยแหละค่ะ
เออ
เออเห็นไหม
ด้วยมาดูห้างใหม่ด้วยค่ะแถวบ้านจริงๆบ้านอยู่บางกะปิเองค่ะ
ครับโอ้ย
เหรอฮะ
เออเป็นไงเป็นไงบ้างฮะ
ก็ผู้ชายที่นี่ก็พอกินได้อยู่นะคะ แซวเล่น
คุณปกติแจ็คกะลินแอปเรียบร้อยตลอดนะจ๊ะ
มันห้างแถวบ้านเราเป็นตัวตนได้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อโอเค
เป็นเหมือนเพื่อนบ้านกัน
โอเค เต็มอิ่มไหมฮะ เป็นคำถามผิดมากเลยถามแฟนคลับว่าเต็มอิ่มไหมแฟนคลับจะบอกว่าไม่เต็มอิ่มแฟนคลับต้องการอีก
แต่เหงื่อออกเยอะแล้วเดี๋ยวให้ไปพักก่อนแล้วกัน
ใช่ นะฮะแบบว่าโอ้ตอนนั้น งั้นให้พี่แจ็คพาไป
ครับ
อ้าวตายแล้วจะปลอดภัยไหมวะเนี่ย
สัมภาษณ์เฉยๆ
อ๋อนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับตูมตามฮะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
พี่แจ็คด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พักผ่อนก่อน
พักผ่อนก่อนนะครับโอ้ยตอนนี้